เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอะไรนะ ชอบคนยิ้มแล้วตาสระอิ
ยิ้มตาเป็นสระอี
มีใครยิ้มแล้วเป็นไม้ไต่คูบ้างคะ
เรามาดูหนุ่มโสดมาใหม่กันบ้างเป้นะตอนรับสู่ Take Guy Out Thailand นะครับคุณเปิดไฟไว้
ค่ะ
ครับ
คนนี้ดียังไง
ก็ง่ายๆเลยร้อนเงิน เขาดูภูมิฐานดีครับ
อ่า
น่ารักดี
โอเค ชอนแล้วครับหนุ่มโสดมาใหม่เหมือนกัน
ครับผมก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดีครับก็เป็นสเปค
ฮะ
ไม่กล้าปิดไงไม่กล้าปิดคือหน้าเหมือนเจ้าหนี้เก่า
ก็ชอบ ใช่
อ๋อโอเค
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่กล้าปิดค่ะเพราะบ้านหนูจนค่ะ
ท่านประธานครับ
ฮะ
นี่เด็กใหม่ท่านประธานนี่คือเอามาปั้นที่นี่เลย
เด็กใหม่ ปั้นเลยปลายซอยตันจัดการอย่าให้เสียชื่อพี่
ปลายซอยตัน คุณเปิดไฟไว้
เขายิ้มน่ารัก
อุ้ย
เขาน่าจะยิ้มเก่ง
อ๋อ คุยกับเขาสิครับ
เขาไม่ได้ออกเสียง
มันจุกในคอ
อยู่ดีๆคนมาชวนคุยว่าอ้ออย่างนี้แบบงงเหมือนกันนะ
อ๋อมันจุกในคอ
ใช่
การกลับมาอีกครั้งของครูกาแฟเป็นการกลับมาซะจนไม่มีใครรู้สึกตื่นเต้นแล้วว่ามึงกลับมาบ่อยมาก
ค่ะ
แล้วตลอดระยะเวลา ที่ไม่มีรายการเนี่ยก่อนขึ้นซีซั่นใหม่เนี่ยดิฉันมีผัวนะคะ
อ๋อแต่บอกว่าที่หายไปนี่คือมีผัว
ใช่พอรายการขึ้นซีซั่นใหม่ปั๊บเลิกกับผัวเลยค่ะ
เพื่อรายการนี้
ไม่ค่ะเขาไม่คบต่อ
ได้ข่าวว่า
ไม่ใช่การตัดสินใจของเรา
ผู้ชายหลอกให้ซื้อ iPhone ให้
เดี๋ยวนะ
แรงมาก
คุณผู้ชมอาจจะนึกว่าพิธีกรเต้าเรื่องมาอำ นี่คือข้อเท็จจริง แหกระโสนเน็กแหกระโสน
แห่ก็สี่
คล้ายๆโหนกระแส
ก็เรื่องจริงอยู่รู้เรื่องจริง
แล้วยังไง
เด็กมหาลัยแถวสามย่านด้วย
แล้วสุดได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อแต่หนูโอนเงินไป
แต่เขาซื้อ
เอาเหรอ
เจอผู้ชายรวยแล้วล่ะครูกาแฟคุณอาจจะเป็นฝ่ายได้บอกลอกเขาบ้าง
ผมสีเดียวกันเลยอ่ะ
สำหรับดิฉันการเงินไม่ได้มีปัญหาค่ะมาตามหาความรักที่จริงใจค่ะ และก็คือเรื่องของเรื่องคือชอบผู้ชายแบบอย่างเงี้ยสเปคแบบนี้แบบตาตีๆอย่างเงี้ยไม่คือเรื่องของเรื่องชอบผู้ชายแบบออกแนวซามูไรอะไรอย่างเงี้ยออกแนวแบบ ดินแดนแบบ
พกดาบ
นี่
เฮ้ยนี่น่าจะว่ะน่าจะว่ะ
ไปเลย ซามูไรต้องพูดกันดิ เดี๋ยวนะพวกมึงเริ่มเปิดตาเหี้ย ล่มเริ่มมากันใหญ่แล้วไปดีกว่า
ไม่ตรงสเปคตรงสเปค
หนุ่มโสดมาใหม่ดินให้
Hi
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยได้ก็ไม่บอก ดินเปิดไฟไว้
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ เป็นคนแบบยิ้มสวยดูแบบมีความสุขแล้วก็ดูเป็นคนแบบอยู่นิ่งๆใจเย็น ชอบไม่รู้พูดไม่ถูกชอบ
ท็อปโอเคต้อนรับนะครับ
ครับผม
คนนี้น่าสนใจยังไงคุณเปิดไฟไว้
อย่างแรกเลยรอยยิ้มเขาเป็นคนเวลายิ้มแล้วเขาดูน่ารักแล้วก็แบบด้วยเป็นคนแพ้คนเวลายิ้มแล้วตาเป็นสระอิครับผมไอ้เต้าอะไรเงี้ย
อยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหม
ตัวผมเองเป็นคนยิ้มยากนะฮะแต่ถ้าน่ารักมากๆจะยิ้มให้นะครับ
น่ารักอะท็อปน่ารักจังเลยอะ
เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอะไรนะชอบคนยิ้มแล้วตาสระอีมีใครยิ้มแล้วเป็นไม้ไต่คูบ้าง
นี่ไงเราไงยิ้มดิไม้ไต่คูยิ้มยิ้ม
แต่ที่แน่ๆหมอดูประจำสำนักของเราอาจารย์ไปฮะเช็คดวงกันหน่อยที่วันนี้
โอเคเมื่อกี้แอบหยิบแล้วเนาะแล้วก็วางไป
ฮะ
คือไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเขาว่าเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับชีวิตมากๆแล้วเขาอะเหมือนพยายามตามหาแบบคู่ชีวิตอะ แล้วแบบเหมือนเขาอะเหมือนวางแผนชีวิตตัวเองไว้แล้วว่าเขาจะต้องแบบ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากดูดวงอะก็พึ่งหมอดูถ้าอยากได้เนื้อคู่เลือกไปนะครับ
ปิดไฟไป1คนเหลือ29คน
ครับ